พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นแล้วนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เรื่องใหญ่ที่สุดคือการกลับใจ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร หรือรู้จักพระเจ้าของเราหรือไม่ เพราะการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องคือการดำเนินชีวิตไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า คริสตชนต้องมองให้เห็นพระหรรษทานที่พระเจ้าทรงเผย เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ ดังที่พระองค์ทรงให้โยนาเข้าไปยังนีนาเว เพื่อประกาศให้ประชากรกลับใจจากบาปของตน เรื่องนี้สะท้อนถึงความรักอันอัศจรรย์ของพระเจ้า เพราะเมื่อเริ่มต้น โยนาได้ต่อต้านพระองค์ แต่เมื่อเขากลับใจ พระองค์ก็ทรงใช้เขาอีกครั้ง ทั้งที่พระองค์จะไม่ทรงทำเช่นนั้นก็ได้ โยนาได้ไปประกาศให้มีการกลับใจ และคนทั้งหลายมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตทันที สิ่งที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นว่า แม้จะเป็นเมืองใหญ่ แต่พระเมตตาของพระเจ้านั้นสามารถแผ่ไปได้อย่างทั่วถึง คริสตชนต้องรับรู้ว่า พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความรักและความเมตตา โดยพร้อมที่จะให้โอกาสมนุษย์ เหมือนที่เราได้เห็นในเรื่องของโยนาและเมืองนิเนเว ดังนั้นเมื่อมีการกลับใจและเป็นทุกข์เสียใจด้วยความจริงใจ มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ที่เป็นการเป็นทุกข์กับใจใช้โทษบาปอย่างแท้จริง หันกลับจากหนทางความชั่วร้าย กลับมามีความเชื่อในพระเจ้าอย่างครบครัน พระเจ้าทรงพร้อมให้โอกาสสำหรับการเริ่มต้นใหม่เสมอ เพราะทุกสิ่งนั้นอยู่ในสายพระเนตรของพระองค์ คริสตชนต้องฟังพระวาจาของพระองค์ เชื่อและวางใจในพระเจ้าผู้ทรงพระเมตตา และไม่ทรงปรารถนาจะลงโทษผู้ใดเลย วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เรามาพึ่งพระเมตตาของพระเจ้า และรู้ว่ามีเพียงพระองค์เท่านั้นที่เป็นความบรรเทาอย่างแท้จริง
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้า
คิดถึงเมื่อครารักถึงแล้วนั้น หันชีวา หันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด